มีเข็มกลัดนี่เลยเข็มกลัดให้น้อง
ชุดนี้นี่ใครใส่กับหนูไม่ได้แล้วเนี่ย
ใส่ได้คนเดียว
ใส่ได้คนเดียว
เท่เลยเอ้ารวบตรงนี้เลยรวบเลย
พอดีเนี่ยเหรอพี่ ชุด
พอดีเป๊ะ
เอวพอดีไซส์เขาพอดี
พอดีเป๊ะเลย
เอวก็พอดีอะไรก็พอดีทุกอย่าง
แต่พี่เขาหุ่นหุ่นบางกว่านี้นะ
เหรอตัวเล็กกัน
ตัวเท่าๆกันนี่แหละตัวไล่ๆกันนี่แหละสูงกว่ากันนิดเดียว
เด็กเขาโตไวไงเดี๋ยวนี้
เธออันนี้เธอจะปล่อยหรือเธอจะเอาแบบ
เอาเอาเก็บไม่ปล่อยค่ะเก็บให้หมดเออเก็บหมดค่ะ
เก็บหมดเลยเหรอ
เธอต้องเอาตั้งแต่บอกว่าอันเอาอันนี้หวบตั้งแต่อันแรกเลย
เนโ
สองรอบพอดีอ่ะ ไหนไหนให้น้าดูอันนี้สิ ยาวไปบ้านนี้
ไหน
ยาวไหม
เอา
เอาขึ้นเห็นไหม
เอาขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดระเบียบให้เข้า
ไม่มันจะไม่เท่ากันเพราะว่าอันนั้นเราค่อยเอาเข็มกัดกัดไง
อ่ะ
นี่เองนะ
อันนี้ก็ทองอันนี้ก็ทอง หู
หนู
ป้าจะหนีบหูแล้วนะคะ
หนูหนูไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเอาออกก่อนได้นะแล้วแล้วเดี๋ยวแม่ก็ดึงเอง
เดี๋ยวไม่ไหว อันนี้ไม่เท่ากันเดี๋ยวเขาก็อันนี้หรอก เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ
มันมันจะหนีบหนีบไง
ไม่เจ็บค่ะยิ้มก่อน
อยากสวยอยากสวย
โค้ชยืนดีๆลูก
ยายก็อยาก
มานี่มามา
โอ้ยแบบนี้ให้คุณแม่หน่อยสิลูกเอาให้คุณแม่ดูก่อน
หันหันมานี่ก่อนหันมานี่ก่อน
อ่ะตรงนี้มันมีเข็มกลัดของคุณแม่กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวกัด
จะเอาอันนี้เดี๋ยวจะกัดอันนี้ให้คุณเลยนะ ยาวไปไหม เก็บข้างหลังได้นะ
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
อืมไม่ต้องไปจับเดี๋ยวหลุด
มันยาวเกินไปนะ
ได้เนาะ
เก็บซ่อนเก็บซ่อนข้างในฮะ เก็บซ่อนข้างในเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว